วันนี้มีแอสโตรบานพร้อมกันสองดอกนะคะสองต้นนะคะผมก็เลยจะทำการผสมเกสร นะคะ ก่อนที่มันจะหุบนะตอนนี้แดดเริ่มล่มแล้วนะคะก็อันนี้ก็อุปกรณ์ก็ง่ายๆค่ะไม่มีอะไรมากเลยก็มีคีมปากแหลมนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า faucet นะคะ เนาะแล้วก็พู่กันค่ะ พู่กัน นะคะ วิธีการก็ง่ายๆค่ะ เกสรที่เป็นละอองละอองพวกนี้นะคะก็คือเกสรตัวผู้นะคะเราก็ ใช้วิธีคีบมาใส่ใน เกสรตัวเมียของอีกต้นหนึ่งนะคะ ใช้พู่กันช่วยนะคะหรือว่าเราจะใช้วิธีการใช้ปลายพู่กันนะ ปั่นปั่นปั่นให้ละอองเกสรมันติดมากับปลายพู่กันนะคะแล้วก็เอามาปั่นปั่นกับ เกสรตัวเมีย แต่ว่าฮุงอ่ะจะชอบใช้วิธีคีบเกสร มาใส่ไว้ข้างในมันชัวร์กว่าเราเห็นชัดๆเลยว่า เกสรมัน เกสรตัวผู้มันลงไปอยู่ในเกสรตัวเมียจริงๆนะคะ มาอย่างนี้ แล้วก็ เราก็จะคีบเกสรตัวผู้ของอีกดอกหนึ่งไปใส่ในเกสรตัวเมียของอีกดอกหนึ่งนะคะ นี่นะคะ อืม นี่ การผสมเกสรนะคะหนึ่งก็เพื่อให้เรา ต้นแอสโตมันติดฝักเนาะต้องผสมผสมข้ามต้นกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อเพิ่ม สายพันธุ์ใหม่ๆหรือ เพิ่มสีดอกใหม่ๆนะคะอย่างอันนี้เราก็มาลุ้นเอาอีกทีหนึ่งว่าเมื่อได้เมล็ดมาแล้วเราเอาไปปลูกเราจะได้ดอกสีอะไรนะคะ
นี่ค่ะ แอสโตรที่ฮุ้งผสมเกสรไว้นะ สองต้นอันนี้กับอันนี้ มันก็ ติดฝักแล้วค่ะวิธีการสังเกตก็คือมันจะเป็นกระเปาะกระเปาะขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่เนาะแต่ว่าถ้ามันไม่ติดฝัก มันก็จะเหี่ยวแล้วก็หลุดออกมาแบบนี้ดอกมันเหี่ยวแล้วมันก็หลุดนะคะแต่ว่าอันนี้มันติดฝัก แล้วเดี๋ยวเรา รอดูตอนที่มันเริ่มแห้งแล้วเราก็เก็บเมล็ดค่ะ เอาละค่ะ ฝักของเจ้าต้น แอสโตรก็เริ่มแห้งแล้ว จะสังเกตว่าพอฝักเริ่มแห้งแล้ว เขาก็จะเริ่มแตกออกแล้วเมล็ดก็ทะลักออกมาแล้วนะ เราก็จะเก็บ เมล็ดกันค่ะ จริงๆเราก็จะดูออก ก่อนที่ฝักเขาจะระเบิดนะคะ ว่า ฝักเขาน่าจะแห้งแล้วก็เริ่มเก็บเมล็ดได้แล้วค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเก็บก่อนที่ฝักเขาระเบิดแล้วเมล็ดมันจะได้ไม่แตกกระจายออกไป นี่ นี่ เราก็จะเก็บใส่ ถ้วยไว้ มีมดมาตอม มีมดมาเจาะเป็นรูข้างในแล้ว ลองแกะดูหน่อยดีกว่านะคะว่าข้างในเป็นยังไง นี่ มีมดอยู่ข้างในเต็มเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวฮุ้งจะแกะเมล็ดแล้วเอาไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็แกะเมล็ดออก ผมก็จะใช้ตะแกรงที่ตาถี่ๆนะคะ จริงๆอันนี้เป็นตะแกรงตะแกรงกรองชานะ แล้วผมก็เอามาใช้ มันก็ค่อนข้างที่จะตาถี่นะคะ เมล็ดมันก็จะไม่ลง ไปนะคะ ล้างก็เพื่อล้างเมือกมันออกไปให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปผึ่งให้แห้ง มันจะมีเมือกเหนียวๆติดอยู่ ก็อาจจะทำให้เวลา เอาไปปลูกแล้วมันงอกช้าค่ะ เสร็จแล้วก็ไปวางผึ่งไว้ให้เมล็ดแห้งนะคะ แล้วก็พอมันแห้งเราก็เก็บใส่ ถุงซิปซองซิปอะไรไว้นะคะ แช่ตู้เย็นเอาไว้ด้วยนะคะ หลังจากที่เก็บเมล็ดแคคตัสไว้วันนี้ก็จะมา เพาะเมล็ดแคคตัสกันนะคะ อันนี้คือเมล็ด แอสโตรไฟตัมนะคะ ที่เก็บเอาไว้เป็นผสมเอง แล้วอันนี้คือดอกสีชมพูเนาะ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะใช้นะคะ ก็จะมีที่หงใช้นะ ก็จะเป็นแก้ว แก้วที่เราไปดื่มกาแฟดื่มน้ำ แล้วเราก็เก็บมานะคะ เก็บไว้ ก็จะใช้อันนี้นะคะ ดินหุงผสมไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีพีทมอสคือนี้นะ นี่คือพีทมอส ก็เดี๋ยวจะใส่ดินนะ อันดับแรกเราก็จะใส่ ดิน ส่วนหนึ่ง ที่ด้านล่างก่อน กล่องเนี้ย แก้วเนี้ยไม่ต้องเจาะรูนะคะ เราจะเพาะแบบระบบปิด เนาะ คือไม่ต้องเจาะรู เดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไง ใส่ดิน แคคตัสที่ผสมปริมาณหนึ่ง ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ ใส่อีกนิดนึง แล้วก็โรยข้างหน้าด้วยพีทมอส เพื่อที่ว่า เมล็ดมันจะได้ งอกแล้วก็รากชอนชัยไปได้ง่ายนะคะ ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนนิดๆบางๆด้านด้านบนนะคะ พอเตรียมดินเสร็จแล้วก็ใส่น้ำไปค่ะ ใส่น้ำไปเลยชุ่มๆ แต่ไม่ต้องชุ่มมากนะ รอให้น้ำซึมนิดนึงนะคะ รอให้น้ำซึมลงไปในดินนิดนึง ก็จะเห็นว่า น้ำชุ่มอยู่ในนี้แล้วนะ แล้วเราก็ เอาเมล็ดโรยลงไป วิธีการโรยนะคะ คือพยายามอย่าโรยให้มันอยู่กระจุกกัน เพราะว่าไม่งั้นมันจะงอกยาก ต้องโรยให้มันห่างๆกันหน่อย อืม แล้วก็ โรยโรยพีทมอสทับด้านบนอีกนิดนึง ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ ทีนี้ด้านบนของฝามันจะมีรูใช่ไหม เดี๋ยวเราเอาสกอตเทปมาปิดด้านบนไว้นะคะ เอาละค่ะ เราก็เอา สกอตเทปมาปิดรูนี้ไว้ ไม่ให้น้ำระเหยออกนะคะ เราเพาะแบบระบบปิดเนี่ย เราก็ไม่ต้องรดน้ำแล้วก็ อุ๊ย เราไม่ต้องรดน้ำ ก็ปิดไว้เลย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่น้ำน้อยเกินไปแล้วพอเพาะไปแล้วน้ำมันแห้งเราก็สามารถเปิดแล้วเติมน้ำได้นะคะ แต่ก็ไม่ควรเปิดบ่อย อ่า เสร็จแล้วเราก็ติดป้าย ติดป้ายบอกไว้ด้วยว่าเราเพาะอะไรไป ปลูกเมื่อไหร่ อ่า นี่เราปลูกแอสโตไฟตัมดอกชมพูนะ แล้วก็ปลูกวันที่เท่านี้เดือนนี้ปีนี้แล้วงอกเมื่อไหร่พอมันงอกเราก็มาใส่วันที่งอกลงตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาวางไว้ในที่ร่มค่ะ แล้วก็รอว่ามันงอกเมื่อไหร่ เราก็มา เอ่อเขียน วันที่มันงอกนะคะ ส่วนนี้ฮุ้งมีตัวอย่างให้ดู ฮุ้งก็ปลูก ฮุ้งก็ปลูกไป แล้วมันก็มีอันที่งอกนะ นี่คือ อ้าว ที่ปลูกแล้วมีงอก นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือระยะเวลาสองเดือนนะคะ แล้วก็มีอันนี้ นี่ อันนี้ก็เป็นแอสโตเหมือนกันนะคะ อันนี้อายุสี่เดือน แล้วก็อันนี้คือ เราจะใช้แรปแรปอย่างนี้ก็ได้ หรือจะใช้สกอตเทปก็ได้นะคะ อันนี้ที่มัน เอ่อยืดยืดแล้วก็ล้มนี่เพราะว่าเราปลูกในร่มนะคะ แล้วเราไม่ได้ให้โดนแดดเลย อันนี้น่าจะเอาออกไปวางแบบที่แดดข้างนอกได้แล้ว แดดรำไรแล้ว เนื่องจากอันเนี้ยแสงไม่พอมันเลยออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ แต่พอเราเอาออกไปวางตรงที่แดดแล้วนะ แล้วมันก็จะ เอ่อเริ่มปรับสภาพไม่ยืดแบบนี้ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างอันที่ปลูกมาได้ประมาณปีกว่าแล้วให้ดูนะคะ นี่คือแคคตัสแอสโตไฟตัมนะคะ ที่อายุประมาณปีกว่านะคะ ก็คือพอมันอายุประมาณปีหนึ่งก็ เอาออกจาก ไอ้กล่องเพาะนั้นมาใส่ในกระถางนี้ได้นะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ เนาะ อย่างที่เห็นว่าอันก่อนหน้านี้ที่มันยืดยืดนะคะ พอเอามาออกตรงกลางแจ้ง เขาก็จะเริ่มปรับสภาพ แล้วก็ โตขึ้น พอผ่านไปหนึ่งปีเราก็เอาเขาออกมาใส่ในกระถางข้างนอกอย่างนี้ นี้อายุปีกว่า แต่ก็ยังควรจะต้องวางไว้ในที่ร่มรำไรอยู่นะคะ ไม่ควรวางตรงที่แดดจัดเนาะ เพราะว่าแอสโตเนี่ยจริงๆเขาไม่ชอบแดดแรงมากๆ เพราะว่าถ้าโดนแดดแรงแล้วผิวเขาจะไหม้ เดี๋ยวจะเอาให้ดูอันที่เขาโดนแดดแรงๆแล้วผิวเขาเสียไปเลยนะคะ นี่คือแอสโตที่ผิวเสียหายจากการโดนแดดแรงนะคะ ก็คือมีอยู่วันหนึ่งที่เราเอาเขาออกไปตากแดดแล้วลืมเอาเข้านะ แล้วมันเป็นแบบแดดเที่ยงถึงบ่าย ซึ่งมันแรงมาก พอมาเจออีกทีคือเขาแบบผิวไม่ไหม้ตรงนี้ไปแล้ว ที่เขียวๆนี่คือเขาโตออกมานะ พอเขาโตขึ้นขยายขึ้น อันนี้คือตรงที่ไม่ไม่โดนแดดก็จะกลับเป็นสีเขียวเหมือนเดิม แต่กว่าที่เขาจะแบบกลับมาเป็นสีเขียวสวยๆเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานาน นี่คือเวลาผ่านไปปีกว่าก็คือโตออกมาได้แค่นี้เอง แล้วก็อีกอย่างเราไม่ค่อยได้เปลี่ยนดินด้วย ถ้าเปลี่ยนดินเขาก็จะแบบโตเร็วกว่านี้นะคะ ถ้าเราเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนไซส์กระถางขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะขยายขนาดขึ้นได้เร็วนะคะ อันนี้เราจะให้ดูตัวอย่างแคคตัสตัวนี้ที่แบบปีกว่าแล้วไม่ได้เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเลยดูสภาพนะ แล้วก็อยู่ในที่ร่มเขาก็จะยืดยืด นี่แล้วก็จะมีเนี่ยเหลืองเหลือง เหมือนแบบขาดสารอาหารอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือแคคตัสที่ขาดการดูแล แต่ว่ามาดูล็อตเดียวกัน ซื้อมาล็อตเดียวกันเนาะเป็นน่าจะเป็นชุดเดียวกันจากเมล็ดชุดเดียวกัน แต่เราเปลี่ยนกระถางให้ ก็คือ อันนี้ เนี่ยค่ะ เปลี่ยนกระถางแล้วก็ใส่ดินใส่ปุ๋ยตลอด เขาก็โตใหญ่ขึ้นมากเลย เทียบดูสิ เนี่ย คือต่างกันมากเลย ถ้าเปลี่ยนกระถางแล้วเปลี่ยนดิน อันนี้คือเขาแออัดยัดเยียดกัน <laughs> อยู่ในกระถางเล็กๆนะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้แบบเติบโตเต็มที่เลย แต่อันนี้คืออยู่ในกระถางที่ใหญ่ค่อนข้างลึกนะคะ ก้นลึก แล้วก็ได้ขยายตอนแรกที่เอาลงกระถางเนี้ย คือเขาก็ยังเล็กๆ มีพื้นที่ว่างมีสเปซกันอยู่เนาะ พอเวลาผ่านไปเขาก็โตเบียดเบียดกันอย่างเงี้ยค่ะ อืม สำหรับคนที่มีคำถามว่าแคคตัสควรจะเปลี่ยนดินบ่อยแค่ไหนก็แนะนำว่าถ้าไม่ค่อยมีเวลาก็ปีละครั้งค่ะ ปีละครั้งก็ได้นะ แล้วก็แต่อันนี้นี่ก็ปีกว่าแล้วเหมือนกัน ก็เริ่มเบียดกันมากแล้วก็เริ่มแบบสุขภาพไม่ดีแล้วเนาะ มีเริ่มแบบตายไปด้วย อันนี้คือตายแล้วนะ แห้งตายไปแล้วนะคะ ก็ปีกว่า แล้วก็ ใส่ปุ๋ยทุกสามเดือนอะไรเงี้ยนะคะ ปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยน้ำอะไรก็ได้นะ แล้วก็ควรจะบำรุงต้นเขา ส่วนอันนี้นี่ ต้นนี้ ตอนซื้อมาเนี่ยนะคะ เป็นกิ่งเล็กๆ แค่แบบ <laughs> กิ่งเดียวเอง เป็นกิ่งแบบประมาณนิ้วก้อย ตอนนี้คือเขาก็แบบ แตกโตใหญ่ขึ้นมามากนะคะ เต็มไปหมดเลยนะ มันก็ขึ้นอยู่กับการ พื้นที่ที่เขาอยู่ แล้วก็การดูแลนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจการปลูกแคคตัสนะคะ แล้วก็ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ หรือว่าจะมาคอมเมนต์เล่าประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ในการปลูกแคคตัสให้ฟังด้วยก็จะดีมากเลยนะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นด้วย สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ